เอาละยังไงเมื่องานนี้ลิเวอร์พูลสะดุ้งนะฮะเมื่อแมนซิตี้ทีมล่าสุดร่วมวงในการแย่งเกฮีหลังจากมีอีกห้ายักษ์ใหญ่จ้องจะคว้าตัวในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งฟานไดเปิดเผยสิ่งที่คาดหวังจากอีซักหลังจากที่ย้ายซบลิเวอร์พูลนะ เอาละยังไงลิเวอร์พูลติดตามมาด้วยทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สี่ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อโรเบิร์ตสันลั่นไม่นั่งสำรองให้เคอร์เคชพร้อมสู้เพื่อตัวจริงในการรุ้นเล่นเกม ยู ซี แอล ในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงเมื่องานนี้ลิเวอร์พูลสะดุ้งนะครับเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมล่าสุดร่วมวงแย่งตัวเกฮีหลังมีอีกห้ายักษ์ใหญ่ใจดีจ้องจะคว้าตัวในครั้งนี้ซึ่งเดบรี่มิลเลอร์สื่อดังของเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคู่แข่งรายใหม่ในการยื้อแย่งตัวมาสเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซเพิ่มขึ้นมาแล้วหลังจากยังคงไม่ได้ย้ายทีมในช่วงเสมอนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลถูกล้มดีลมาสเกฮีในวันปิดตลาดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาแม้ตกลงค่าตัวอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์และเงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายต่ออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสัญญาส่วนตัว ห้า ปีและก็ตรวจร่างกายผ่านในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากคริสตัลพาเลซหาตัวแทนไม่ทันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเตรียมจะรอจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าในการจะคว้าตัวมาสเกฮีแบบที่ไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาแม้คริสตัลพาเลซจะพร้อมลดค่าตัวเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หากว่ายื่นข้อเสนอตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีมันไม่ค่อยง่ายอย่างที่คิดโดยล่าสุดเองนั้นเดวิดมิลเลอร์เปิดเผยบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อนร่วมวงในการแย่งตัวกับลิเวอร์พูลเป็นทีมล่าสุดในครั้งนี้แหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าแมนซิตี้ประทับใจมาร์คเกฮีเป็นอย่างมากจากผลงานในการนำทัพคริสตัลพาเลซเอาชนะเรือใบสีฟ้าไปหนึ่งต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาลที่ผ่านมาคว้าแชมป์เมเจอร์แรกนับตั้งแต่ที่ก่อตั้งสโมสรเลย โดยช่วงนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าก่อนหน้านี้มาร์คเกฮีได้รับความสนใจจากห้าสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน และก็จูเวนตุส ซึ่งเจ้าตัวสามารถที่จะตกลงล่วงหน้ากับทีมใหม่แดงอังกฤษได้ทันทีตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ตามกฎบอสแมนหากว่าไม่ต่อสัญญาช่วงนี้ถือเป็นขาขึ้นของมาร์คเกฮีอย่างแท้จริงหลังได้แชมป์ เอฟ เอ คัพและก็คอมมูนิตี้ชิลด์กับคริสตัลพาเลซได้ไปเล่นทั่วยุโรปในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็เพิ่งทำประตูแรกกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในการบุกไปชนะเซอร์เบีย ห้าต่อศูนย์ ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ปราการหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาพูดถึงความคาดหวังถึงการจะย้ายเข้ามาของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดน โดยอเล็กซานเดอร์ อิซักเพิ่งจะย้ายจากนิวคาสเซิลมาอยู่กับลิเวอร์พูลวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังคงไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเบิร์นลีย์ไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และล่าสุดนั้นทางด้านของเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ออกมาพูดถึงกองหน้าคนใหม่ของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมว่าแน่นอนในครั้งนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปอย่างมาก การเจรจาดำเนินการในเบื้องหลัง และทั้งทีมรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้กับสโมสร ต่างยินดีมากที่จะเจรจาครั้งนี้จบลงไป ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว มันเป็นเวลาที่เขาจะต้องฟิตให้ได้ไวที่สุด เท่าที่สามารถจะเป็นไปได้ และทำให้ตนเองนั้นมีความสำคัญกับเรา ทั้งการทำประตู และก็แอสซิสต์ และก็การเล่นร่วมกับคนอื่นเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่อูโกเอกิดิเก้ก็ได้แสดงให้เห็นไปแล้วว่ากำลังทำอยู่ ผลักดันกันและกัน และก็พาเรานั้นเข้าไปสู่อีกระดับชั้นหนึ่งนะ เอาละยังไงแม้ลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเหนือเบิร์นลีย์ทำสถิติชนะรวดสี่นัดติดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ได้ แต่ก็มีหนึ่งแข้งหงแดงที่ติดมาในทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์ด้วย นั่นคือมิรอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายที่ลงตัวจริงแต่ยังคงไม่ทันหมดครึ่งแรกก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว เพราะมีใบเหลืองติดตัวในครั้งนี้ โดยทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่สี่ก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นอัชไตน์บายินเดียจากแมนยู กองหลังก็จะเป็นมิลอส เคอร์เคส ลิเวอร์พูล กองหลังลุคชอแมนยู เรนนี่โยโรแมนยู โมราตา ฟอเรส แล้วก็จอเรฮาโตจากคณะของเชลซี ส่วนกองกลางก็จะมีฮันนิบาลเมมเบอรี่จากเบิร์นลีย์ โทมัสซูเชก เวสต์แฮม อิบราฮิม ซองกาเร่ของฟอเรส กองหน้าก็จะมีจิมมี่กิสเทนของเชลซี และก็คริสวูชของฟอเรสในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อแอนดี้โรเบิร์ตสันประกาศชัดเจนว่าจะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงของลิเวอร์พูลยังคงไม่อยากจะนั่งสำรองให้กับมิลอส เคอร์เคช แบ็กซ้ายตัวใหม่ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกครึ่งแรกเกมกับเบิร์นลีย์นะ โดยโรเบิร์ตสันเองเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเคอร์เคชในฤดูกาลนี้ และก็รองกัปตันทีมคนใหม่ของหงแดงก็ได้ให้คำมั่นว่าจะคอยสนับสนุนเคอร์เคชเมื่อต้องเจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยในขณะเดียวกันก็กดดันให้แข้งดาวรุ่งนั้นเร่งสร้างผลงานกับทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย โดยเกมลีกเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแข้งในวัย สามสิบเอ็ด ปีถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนที่แข้งดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปี ช่วงครึ่งแรกและก็มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกชนะเบิร์นลีย์ หนึ่งต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก รองกัปตันหงยังคงไม่พร้อมนั่งสำรองแล้วก็สละตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงโดยที่ไม่สู้ ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์ แต่เจ้าตัวเลือกที่จะอยู่แอนฟิลด์ต่อไปในปีสุดท้ายของสัญญา แม้รู้ดีนะว่ามีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แม้ถูกถามว่ามีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเกมเยือนแอตเลติโกมาดริดในวันพุธนี้หรือไม่ โรเบิร์ตสันก็กล่าวบอกว่าบางทีอาจจะเป็นช่วงหนึ่งนะ ผมอยากจะลงเล่นเกมและก็เป็นแบ็กซ้ายตัวจริง และผมเองก็ต้องพยายามต่อไป เพื่อที่จะแสดงผลงานในระดับที่ผมรู้ได้ว่าผมทำได้ ช่วงพักเบรกทีมชาติเองเป็นผลดีเยี่ยมต่อผม และผมได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที สอง นัด ร่างกายฟิตสมบูรณ์แบบและก็มีผลงานที่ดีกับสกอตแลนด์สองทั้งสองเกม ผมได้รับความมั่นใจในช่วงนี้เป็นอย่างมาก เคอร์เคสเนี่ยยังเด็กอยู่และผมคิดว่าเรานั้นลืมเรื่องนั้นไปแล้ว คุณพยายามช่วยพวกเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ แต่คุณก็อยากจะกดดันพวกเขาและก็อยากจะลงเล่นในครั้งนี้ เขาจะเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในอนาคต และขึ้นอยู่กับผมที่จะผลักดันเขาในฤดูกาลนี้ และช่วยให้เขานั้นพัฒนาได้ไวขึ้น เขาแค่ต้องทำงานอย่างหนักต่อไป และก็อย่าปล่อยให้วันนี้ส่งผลกระทบต่อเขา ซึ่งมันจะไม่ส่งผลกับเขาเลย เพราะว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความมั่นใจ และผมจะช่วยเขาเท่าที่สามารถจะทำได้ เอาละยังไงเป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ในวันอาทิตย์ประตูในรอบสุดท้าย สิบ นาทีหรือว่าต่อมาทำให้เรดนั้นชนะ ที่เทิร์ฟมัวร์เป็นการเตะลูกโทษของ Mohamed Salah ที่แปลงช่วง เก้าสิบห้า นาที ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ และก็รักษาสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมของอาร์เน่ สล็อตในดิวิชั่นนี้ โดยกัปตันของลิเวอร์พูลสามารถเฉลิมฉลองในสองด้านได้เช่นกันกับชัยชนะในเบิร์นลีย์เนี่ยในครั้งนี้มาพร้อมกับทีม ยู สิบสาม ปีของสโมสร ซึ่งได้รับชัยชนะในการแข่งขันเฟอร์จิลเลกาซี่โทรฟี่ที่แข่งขันในเนเธอร์แลนด์ในช่วงสุดสัปดาห์ เขาได้พูดคุยกับ Liverpool FC หลังการแข่งขัน ซึ่งงานนี้เขาได้บอกว่า มาแสดงความคิดเห็นของแชมเปี้ยนชิพหน่อย ใช่แล้วเราพยายามอยู่นะ ทุกอย่างมันแน่นอนนะ ซึ่งงานนี้อินกับบล็อกที่ต่ำมากเล่นอย่างยุติธรรมกับเบิร์นลีย์พวกเขาป้องกันได้ดีและพวกเขาก็วิ่งและก็ต่อสู้ และเราต้องหาทางหนึ่งเพื่อจะพยายามทำทุกอย่าง เห็นชัดเจนนะว่าเรานั้นสามารถจะรับบทลงโทษที่สมควรจะได้รับ และก็ชัยชนะในครั้งนี้ จากความเชื่อที่ลิเวอร์พูลมีว่าพวกเขาจะหาวิธีหรือไม่ ถ้าคุณดูภาษากายของเราแล้วคุณเชื่อเห็นว่าฉันเองนั้นกำลังผลักดันเราไปยังการสร้างแรงจูงใจซึ่งกันและกัน เราเองไม่ได้หงุดหงิดเห็นได้ชัดเจนได้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้อย่างง่ายดายและเราเองนั้นก็ยอมรับคะแนนเนื่องจากว่าเราเองกำลังผลักดันต่อไป เราก็ยังคงดำเนินการต่อไป ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะว่าเรานั้นช่วยให้เราเนี่ยได้รับบทลงโทษถึงขั้นสุดท้ายสิ้นสุดลงไป ฉันพอใจเป็นอย่างมาก ผลงานโดยรวมการป้องกันและการโจมตี และตอนนี้เราฟื้นตัวและก็พร้อมแล้วสำหรับแชมเปี้ยนลีก เมื่อต้องหาประตูชนะใน สิบ นาทีสุดท้ายในทุกเกมลีกในฤดูกาลนี้ เขาก็บอกว่าใช่ แต่ว่านั่นได้แสดงถึงอะไร ความคิดเห็นได้ชัดเจนนะว่าไม่มีใครอยากจะหาทางในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการทำซ้ำรูปแบบที่ถูกต้องดำเนินการต่อไปซะ และก็สร้างโอกาสที่มีอย่างชัดเจนไม่มากมายนัก แต่เห็นได้ชัดเจนนะว่าเราเองไม่ได้ให้อะไรเลย ดังนั้นเราจึงต้องดำเนินการต่อไปและก็รักษาความเชื่อไว้ ฉันคิดว่าเราทำเช่นนั้นได้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ